ค่ะ เปิดตัวพรีเซนเตอร์ค่ะเป็นไงบ้างคะ
เป็นไงบ้างสำหรับงานวันนี้งานวันนี้อุ้ย
The Face Shop
อืม
แขนนี้นี่เอาตาออกไปเลยฮะ
ครับรู้สึกรู้สึกว่าเป็นเกียรติมากครับเพราะว่าเป็นแบรนด์ที่แบบว่าอยู่กับคนไทยมานานมากแล้วก็เป็นแบรนด์ที่แบบขึ้นชื่อมากๆรู้สึกดีใจมากๆที่เขาได้เลือกเราเป็นพรีเซนเตอร์เนาะแล้วก็จัดงานแบบยิ่งใหญ่มากนะครับผมแล้วก็ช็อปเปิดใหม่ด้วยนะครับผมที่สยามด้วยรู้สึกดีใจมากแล้วก็แฟนๆให้การตอบรับแบบเยอะมากอบอุ่นมากๆนะครับผมก็ช่วยกันเชียร์กันเยอะมากเลย
ใช่ครับ อืม เหมือนกันเลย
อย่างผลิตภัณฑ์ The Face Shop ล่ะคะ เคยเคยใช้ไหมคะ
อืม
โอ้ยต้องเคยใช้อยู่แล้วฮะ
เคยใช้แน่นอนครับ โดยเฉพาะตัวที่เราเป็นพรีเซนเตอร์อยู่ครับ
จริงๆเราจะบอกว่าครอบครัวผมใช้
ใช่
The Face Shop อยู่
อ่า
อืม
พี่สาวสองคนใช้ The Face Shop อยู่ครับผมแล้วก็ตัวที่เราอยู่เป็นตัวตัว ด็อกเตอร์ Belmeur นะครับผมเป็นตัว Vita Eleven เป็น tone tone up ครีมนะครับผมที่ช่วยที่ช่วยปรับปรับหน้าให้สว่างมากขึ้นนะครับ
อืม สว่างขึ้นครับ
ก็ลดจุดรอยแดงรอยดำรอยแดงรอยดำนะครับผมที่สำคัญก็คือคนที่แบบแพ้ง่ายหรืออะไรเนี่ยดีไม่มีความระคายระเคืองต่อหน้าเลยครับ
อืม ใช่ครับ แล้วก็ไม่ ไม่มีสารก่อให้เกิดความระคายเคืองต่อใบหน้าครับอ๋อ
อย่างนู้นนี่คุณมีปัญหาเรื่องเรื่องแพ้ไหมเรื่องเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับดูแลผิวหน้าอะไรเงี้ย
อืม จริง ๆ ไม่ ผมไม่ค่อยแพ้อะไรเท่าไรครับ แต่ก็ช่วงนี้ก็พยายามรักษา
อืม
ดูแลใบหน้าให้ดีที่สุดครับ อืม
มันตอบโจทย์การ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 ทำงานของเราไหมฮะสำหรับผลิตภัณฑ์
ครับก็ตอบโจทย์มาก
ไว้
ๆ เลยครับ โดยเฉพาะตัว ด็อกเตอร์ Belmeur นะครับ ผม ใช้ ใช้ทุกคืนเลยครับ
อย่างโปรโมชั่นเขาก็เลิศใช่ไหมครับ The Face Shop
ใช่ครับ
โปรโมชั่นเยอะมากครับ
อืม โดยเฉพาะตอนนี้ช็อปที่ช็อปที่เพิ่งเปิดใหม่นะครับ ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งร้านเลยครับ
อ่ะให้ฝากหน่อยค่ะ ฝาก The Face Shop เลยค่ะ
ครับก็ขอฝาก
ครับผม
The Face Shop ไว้ด้วยครับ ก็ผมกับเฮียเป็นพรีเซนเตอร์นะครับ อยากให้ทุกคนสนับสนุนกันเยอะ ๆ นะครับ
ผมก็ฝาก The Face Shop นะครับผมทุกสาขาเลยนะครับผมก็มีสาขาใหม่ที่เปิดมาตรงสยามนะครับผมเป็นเป็น standalone ที่แรกนะครับผมที่อื่นจะอยู่ในห้างหมดเลย แปดสิบกว่าสาขานี้ก็เป็นสาขาที่
การมีคอนเสิร์ต
แปดสิบเอ็ด ก็ฝากด้วยนะครับมีผลิตภัณฑ์มากมายนะครับผมเป็นผลิตภัณฑ์จาก Natural นะครับผมเป็นแบบธรรมชาติด้วยแล้วก็มีพวก clean beauty เยอะมากมายให้ลองใช้นะใช่แล้วก็ที่สำคัญอย่างที่หนูบอกนะฝาก ด็อกเตอร์ Belmeur ด้วยนะครับผมให้ลองได้ใช้กัน
ขอบคุณครับ
ค่ะ อาจจะสดร้อนๆเลยกับการเพิ่งขึ้น
เพิ่งเพิ่งจบมา
คอนเสิร์ตไป
เออ
ใช่สดๆร้อนๆเลยฮะ
อ่าเป็นไงบ้างเป็นไงบ้างกับความรู้สึก
ค่ะ
เป็นไงบ้างอยากถามเหมือนกันอยากถามทุกคนเหมือนกันว่าเป็นไงบ้าง
เออความรู้สึกของเราที่ที่ได้ที่ได้ทำโชว์ออกไปเป็นยังไงบ้าง
จริงๆเราเราทุกคนเต็มที่อยู่แล้วครับเรารู้สึกสนุกมากจริงๆไม่คิดเหมือนกันว่าจะมีคอนเสิร์ตนี้ด้วยแบบคนดูเยอะมากแล้วก็เป็นการรวมตัวที่แบบดูมันดิครบสิบสามคนจริงๆครับผมไม่ได้แค่มีจอร์จมาด้วยอะไรเงี้ยเรารู้สึกมันเป็น
อืม
full team ดูมันดิมากๆเลยใช่ต้องขอบคุณพี่ออฟมากๆที่จัดคอนเสิร์ตแล้วก็ลงทุนไปเยอะมาก
อืม
เยอะแบบเยอะมากจริงเราก็อยากทำให้แบบออกมาเต็มที่จริงๆหวังว่าทุกคน จะสนุก enjoy กับทุกโชว์ที่เราแบบนำเสนอ
อืมครับรู้สึกแบบจริงๆรู้สึกอบอุ่นด้วยนะครับเพราะว่าจริงๆช่วงนี้เราดูมันดิก็ไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันแบบ สิบสาม คนแล้วก็มีพี่จอร์จด้วยไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันแบบนี้บ่อยๆครับแล้วแบบมาทำงานมาขึ้นคอนเสิร์ตด้วยกันใหญ่ๆแบบครั้งแบบนี้ครั้งแรกรู้สึกแบบ <laughs> ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆเลยครับอืม
ผลที่มันออกมามันตรงกับความตั้งใจแรกเริ่มของเราไหมอะคะ
โอ้ดีรู้สึกว่าดีเกิน
จริงๆ feedback ดีเกิน
ดีเกินไปกว่าที่เราคิดด้วยครับ
ดีเกินไป <laughs> ดีกว่าที่คิดจริงๆอ่ะที่ผมโชว์กันอยู่ข้างหน้า คือเรายังไม่ได้รู้นะครับว่าเอฟเฟกต์หรือว่า visual อะไรอย่างเงี้ยใน background อะไรเงี้ย
เป็นยังไง
ยังไม่รู้ว่ามันจะออกมาเป็นยังไงแบบเต็ม
อ่า
อืม
เพราะว่าเขาก็กางไปกับโชว์เต็ม พอมานั่งดูแฮชแท็ก ดี เอ็ม ดี Land Concert ก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันสวยอ่ะสวยจริงๆอะไรเงี้ยเออเราอาจจะแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอาจจะแบบ
อ่า ให้
มีผิดพลาดบ้างอย่างเงี้ยแต่เรารู้สึกว่าเราได้ทำเต็มที่เรารู้สึกแบบภูมิใจตัวเองเหมือนกันภูมิใจในตัวทุกคนเหมือนกัน
อ่า มีมีโอกาสได้ติดตามคอมเมนต์จากแฟนคลับนะฮะที่ได้ไปดูคอนเสิร์ตครั้งนี้
อืม
คอมเมนต์จากแฟนคลับ
ครับ
เคยไหมเออ
อ๋อคอมเมนต์จากแฟนคลับใช่ไหมครับมีครับ
เออ
<laughs> เข้าไปส่องใน แฮชแท็ก ดี เอ็ม ดี Land Concert ครับก็เข้าไปดูอยู่ ก็โอ้โฮคืนนั้นก็คือเข้าไปดูแทบทั้งคืนเลยครับ
แล้วตื่นมาก็คือยังออกจากแฮชแท็กไม่ได้
ส่วนใหญ่เป็น
ใช่ครับ
แต่แต่ส่วนใหญ่เป็นคำชมนะว่าทำโชว์ออกมาดีมากอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่คาดคิดว่าจะทำโชว์ออกมาดีขนาดนี้เนี่ย
อืม จริงๆก็รู้สึกดีใจแล้วก็ตื้นตันมากๆที่แบบเราก็ซ้อมกันมาค่อนข้างเป็นระยะเวลาพอสมควรเลยครับแล้วแบบมันออกมาดีเกินกว่าที่เราคิดมากๆแล้วก็
ใช่
feedback ทุกคนดีมากๆเหมือนกันก็อยากจะขอบคุณทุกคนเลยครับที่แบบที่มาดูทั้งหน้างานแล้วก็ทางไลฟ์นะครับรู้สึกว่าเหมือนเราได้กำลังใจจากที่เราซ้อมกันมาอย่างพอสมควรหนักหน่วงเหมือนกัน
ทุกคนแบบว่า support แบบ cheer up กันดีมาก
อืม
อ่า
เออ
happy มากๆครับผมก็หวังว่าทุกคนก็
อืม
happy กับเรา
อืม
พูดอยากจัดอีกเหมือนกันนะ จัดอีกแบบว่าคอนเสิร์ตเต็มตัวขอีงหนูไง
อยากมีอ ก อยากมีเหมือนกัน
เบื้องหลังการทำโชว์เนี่ยยากยากยากเย็นเหน็ดเหนื่อยขนาดไหนกว่าจะออกมาได้โชว์ได้สมบูรณ์แบบขนาดไหน
ก็ซ้อมครับซ้อมซ้อมบ่อยมากๆเลยโดยเฉพาะช่วงที่ช่วงที่ใกล้ถึงวันแสดงครับก็ซ้อมทุกคืนเลย
อืม
อืมอย่างบางคืนก็ถึงประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งอย่างเงี้ยครับ
ปัญปัญหาของเรามันคือเรื่องอะไรเรื่องร้องเรื่องเต้นเรื่องการ
เออ
entertain หรือว่าไง
ของผมก็อาจจะมีปัญหาเรื่องเต้นครับเพราะว่าผมเป็นคนที่เต้นไม่ค่อยเก่งเท่าไร
อ่า
แต่เรื่องร้องมีปัญหาไหมเออ
ไม่เก่งอะไรเก่งอาตาย
เออ
<laughs> อ่า
ก็สองระหว่างสองคนใครเต้นเก่งกว่ากันนุนิว
ใครเต้นเก่งกว่ากันอะ
เต้นผมก็ไม่ได้เก่งเหมือนกันนะ
เออไม่เก่งครับ
เป็นคนละแบบเออ
อืม
แต่แต่เฮียพารอดไหม
อะไรนะครับ
เฮียพารอดไหมกับการการโชว์ skill การเต้น
เฮียรอดครับเฮียรอดผมก็น่าจะรอดเหมือนกันนะครับ
อ่า อ่าติดใจไหมคะกับงาน fan meeting แบบใหญ่ๆอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อุ๊ยชอบเลยครับรู้สึกแบบอยากมีอีกหลายๆครั้งเลย
ชอบ จริง จริงๆผมก็แอบสังเกตนะครับว่าเบื้องหลังการทำงาน production หรือว่าการ check sound หรือระบบเสียงทุกอย่างอะไรเงี้ยมันแบบเฮ้ยมันเจ๋งอะมันก็เป็นคือคือมันเป็นทีมของคอนเสิร์ตจริงๆไม่ว่าเอฟเฟกต์อะไรทุกอย่างที่เขาใช้อะไรเงี้ยเราก็ถามเขาว่าเฮ้ยมันเป็นยังไงพี่อันนี้มันเป็นยังไงอะไรเงี้ยเออก็รู้สึก
นี่ถึงขั้นลงลงทุนศึกษาเบื้องหลังเลยเหรอ อ่ะคนคำถามต่อไปเลยบอส
ครับ
เอ้ยที่ต่างประเทศจะมีบ้างไหมอ่ะ
ไปขับต่างประเทศ
แฟนมีตต่างประเทศจะมีบ้างไหม
ครับก็เดี๋ยวกำลังจะมีที่เกาหลีครับอีกไม่นานเราก็จะไปเกาหลีแล้วครับ
อ่า
เร็วๆนี้ก็ยี่สิบหกครับผมก็มีของ คุณแม่เหมือนกันครับ
เตรียมความพร้อมอะไร
ทุกคนจะเป็นแล้วเนี่ย
คือคือแผนเราแผนเรามีกี่กี่ประเทศที่จะต้องไปไปไปทัวร์ไปทัวร์ fan meet อ่ะ
มีกี่ประเทศ
ตอนนี้ก็ตอนนี้มีเวียดเวียดนามด้วยครับแล้วก็เดี๋ยวก็จะมีญี่ปุ่นด้วยครับ
แบบ
อ่า อ๋อแล้วฝนตกฝนตก
ครับผมตอนนี้ก็
สิ่ง สิ่งที่ต้องเตรียมไปคือเรื่องอะไรอ่ะภาษาเรื่องเรื่องอะไรเออที่เราต้องเตรียมตัวไปในต่างประเทศอะค่ะ
ก็
ส่วนใหญ่น่าจะหลักๆน่าจะเป็นโชว์แหละครับผมก็
อืม
จะมีโชว์พิเศษที่ไม่ที่มีอะไรพิเศษของแต่ละประเทศไป
อืมครับแล้วก็ถ้ามีเวลาว่างเราก็อยากจะศึกษาภาษาในประเทศที่เราจะไปครับ
อืมอ่ะขอถามเรื่องรับงานหน่อยกันละกันคือมันมีกระแสข่าวกันว่าคู่เราเนี่ยรับงานต้องเป็นแบบ top spender เท่านั้น เป็นไงบ้างคะรู้สึกไงกับข่าวนี้บ้าง
เพราะมันมีดราม่ามาตอนนั้นช่วงนั้นน่ะ
อืม ก็ จริงๆเราก็มีการคุยกันนัดคุยกันปรึกษากันอยู่แล้วครับแล้วก็จริงๆ จะเรียกว่ายังไงดีเราก็ไม่ได้อยากพลาดโอกาสในบางโอกาสนะครับแล้วก็จริงๆช่วงนี้เราก็ปรึกษากันว่าเราอาจจะ มีการอืม
อาจจะคุยกันแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงอาจจะน้อยลงบ้างเพราะว่ามันก็มีหลายงานที่ติดต่อมา
อืม ใช่ครับแล้วก็จะเลือกเลือกรับให้มากขึ้น
ต้องเป็นงานแบบไหนที่เราจะเลือกรับอะคะ
อะไรนะครับ
ต้องเป็นงานประเภทไหนที่เราจะเลือกรับ
เขาต้อง ต่อไปจะต้องสกรีนงานมากขึ้นไหมพี่ถามงี้ดีกว่าว่าเออในการที่จะรับงานเกี่ยวกับ top spender อะไรอย่างเงี้ยจะลดลงไหมหรือว่าอะไรไหมอะไรเงี้ย
จริงๆ เราจริงๆเราสองคนไว้ไว้ใจพี่ออฟอยู่แล้วครับผมก็ให้พี่ออฟจัดการเลย happy มากๆอย่างที่บอกอย่างที่หนูบอกว่าเราก็ไม่อยากไม่อยากปิดโอกาสตัวเองเหมือนกันเขาเชื่อใจไว้ใจเราไปว่าเขาต้องเห็นอะไรในตัวเราสักอย่าง
อืม
เออ
เครียดกันไหม
เราน้อย
ก็จริงๆเรารู้สึกว่า มีกระแสด้านบวกก็ต้องมีกระแสด้านลบอยู่แล้วครับส่วนก็ เราก็ได้อ่านคอมเมนต์มาบ้างเหมือนกันครับแล้วก็จะนำคำติหรือว่าคำชมมาปรับปรุงอยู่แล้วครับ
ก็เดี๋ยวก็อย่างที่บอกแหละเราก็จะ คำติคำชมเราก็มาปรับปรุงแบบปรับปรุงตัวแล้วก็พัฒนาต่อไปครับ
แต่บางคอมเมนต์เขาระบุว่าเหมือนกับว่าค่ายรับงานให้เรามากเกินไปจนเราสองคนแทบไม่มีเวลาพักผ่อนเลยไม่เหลือเวลาให้ได้พักผ่อนอะไรอย่างเงี้ย ความรู้สึก
เฮ้ยจริงๆจริงๆเรามีเวลาพักผ่อนนะเห็นเห็นเราทำงานทุกวันแต่เราก็แบบถามว่ามีเวลาพักผ่อนน้อยไหมมันก็ เขาเรียกว่าอะไรมันก็ไม่ได้น้อยลงขนาดนั้นครับแต่เราก็แบ่งพยายาม manage เวลา ไม่เพียงพอ
อย่างนั้นมันมันดูแลตัวดูแลตัวเองยังไงอะทั้งที่ให้พร้อมในการทำงานตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย
กิน
เออ
กินครับ
ไม่ได้เป็นไงลูก
มะ
พูดดังขึ้น
ครับก็กินครับแล้วก็ให้กำลังใจกับให้กำลังใจกันตลอดเลยครับอย่างกับเฮียเงี้ยก็ ช่วงนี้ก็ <laughs> รู้สึกว่ากอดกันทุกวันเลย
อืม
มันมีปัญหาสุขภาพเข้ามาบ้างไหมคะ
อืมปัญหาสุขภาพ
ยังยังครับยังไม่มีครับผมไม่เราไม่อยากให้ทุกคนแบบเป็นห่วงเราสองคนเพราะว่าตอนนี้เราแบบยังไม่ได้มีปัญหาสุขภาพขนาดนั้น
อืม
เออ
happy
เฮียชวนไปออกกำลังกายหรือยังนิว
ครับ
เฮียชวนไปออกกำลังกายหรือยัง
เฮียจะออกกำลังกายไหมคะ
ออกกำลังกายหรือยังเหรอครับ
เออเฮียชวนไปเอาไหม
เออ
ตอนนี้ก็ <laughs> ยังไม่ได้ออกเลยครับ
ออกกำลังกายอะครับ
เออออกกำลังกายเฮียมีมีโอกาสพาน้องไปออกกำลังกายบ้างยังอ่ะ
ตอนนี้ อ่า
ไม่ค่อยได้ยินเลย
มีโอกาสชวนนู่นนี่ไปออกกำลังกายบ้างไหม
อ๋อ
จริงๆอยากออกกำลังกายมากครับตอนนี้ก็แบบว่าทำงานทุกวันเลยครับถ้ามีเวลาก็อยากโอ้ยอยากทำหลายอย่างมากออกกำลังกาย activity อย่างต่างอะไรเงี้ยเยอะมาก
แต่ยืนยันว่าตอนนี้คือยังไม่มีผลกระทบต่อต่อสุขภาพร่างกายเนอะเรื่องการทำงานหนักของเราทั้งคู่อ่ะ
ยังไม่มีครับอืม
เออมันมี limit ในการทำงานไหมคะ
limit ในการทำงาน
ลิมิต
เออว่าอาทิตย์หนึ่ง
หมายถึงร่างกายของเราอะครับหรือว่า
เออร่างในร่าง
เออ
จริงๆมนุษย์คนเราเราก็คือคนธรรมดาคนหนึ่งมันมี limit อยู่แล้วครับผมแต่เราก็ต้องแบบจัดสรรจัดสรรเวลาให้ดีแล้วก็การดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีหรือว่าอะไรเพราะว่าเราก็คุยกับพี่ออฟตลอดเราคุยกันตลอดว่า ถ้าไม่ไหวเราจะคุยกันอะไรเงี้ยเราก็ไม่อยากปิดโอกาสตัวเองที่ drop ไปเราก็อยากทำให้มันเต็มที่ เพราะ
หนึ่งเดือนมีวันหยุดไหมคะ
หนึ่งเดือนมีวันหยุดครับ
มีมี มีครับ
มีมี
ได้
หยุดกี่วันคะ
ได้อยู่
อืม
หยุดกี่วัน
หยุดกี่วันแล้วก็
วันสองสามสามวันสองวันสองวัน
สองวันสามวัน
ประมาณนั้น
พอไหมคะ
อะไรนะฮะ
พอไหมคะ
พอไหมพอครับผมพอ
ดูดูตอบไม่เต็มเสียงนะคะ
แต่แต่จริงๆแต่จริงๆถึงเราทำงานทุกวันเราก็มีเวลาพักผ่อนระหว่างวันอยู่แล้วครับ
โอเคค่ะ
โอเค ขอบคุณค่ะ
ครับ
รู้ใจกันนะ